อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 12 กันยายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 12 กันยายน เช้านี้ครับเรามากันที่รายงานจากอาร์สื่อของสเปนนะครับ ซึ่งได้ออกมาระบุว่าเอริค เทนฮากกุนซือของทัพปีศาจแดงนะครับจำใจต้องดึงตัวคาเซมิโร่เข้ามาร่วมทีมทั้งที่ความจริงนะเขาต้องการแฟรงกี้เดยองจากบาร์เซโลนามากกว่า โดยสื่อสเปนเจ้านี้นะครับยังเผยเพิ่มเติมว่าการที่คาเซมิโร่ยังไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงให้กับทัพปีศาจแดง ในเกมพรีเมียร์ลีกเลยนะครับในช่วง 3 เกมที่ผ่านมา เนื่องจากเอริค เทนฮากมองว่ามิดฟิลด์ชาวแซมบ้าวัย 30 ปีรายนี้ครับยังไม่เข้ากับระบบที่เขาติดตั้งให้กับแมนยูไนเต็ดสักเท่าไหร่ แถมเมื่อย้ายมาแล้วครับสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ดันโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนเอริค เทนฮากไม่ต้องคิดมากนะครับกับการจัด line up ตัวจริงในแต่ละเกม เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับดีลของมอยไซเซโดกองกลางตัวเก่งของไบรตันโดยจากรายงานของเดอะมิเรอร์นะครับเผยว่าตอนนี้ไบรตันเตรียมขยายสัญญาฉบับใหม่และก็เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับมอยไซเซโดมิดฟิลด์วัย 20 ปีนะครับหลังจากเจ้าตัวโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากตั้งแต่ย้ายเข้ามาร่วมทีม และที่สำคัญนะครับก็เป็นการกันท่าบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งแน่นอนครับว่าหนึ่งในนั้นก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยโดยทัพปีศาจแดงนะครับก็มีข่าวลือร่วมกับไซเซโดมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก็มีการคาดการณ์นะครับในตลาดรอบมกราคมที่จะถึงนี้กองทัพปีศาจแดงอาจจะหวนไปล่าตัวไซเซโดอีกครั้ง นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ไบรตันต้องรีบขยายสัญญาและก็เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับนักเตะครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของนักเตะอังกฤษในแคมป์ปีศาจแดงโดยจากรายงานของซามูเอล ลักเฮิร์สนักข่าวของ Manchester Evening News นะครับได้ออกมาเผยว่าในช่วง 2 เกมที่ผ่านมาทั้งเกมกับอาร์เซนอลและก็เรอัลโซเซดัดลุคชอมีอาการเจ็บข้อเท้าทำให้เขาไม่มีชื่อในช่วง 2 เกมดังกล่าว และที่สำคัญนะครับอาจจะหลุดโผทัพสิงโตคำรามในเกมเนชั่นลีกเดือนนี้ ที่จะพบกับอิตาลีและก็เยอรมันด้วยครับ ส่วน 2 ตัวรุกอย่างมาคัส แรดฟอร์ดและก็เจดอนซันโชนะครับก็ถูกคาดหมายว่าน่าจะกลับมามีชื่อในทีมชาติอังกฤษอีกครั้งครับหลังจากทั้ง 2 รายต่างโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับช่วงออกสตาร์ทในทัพปีศาจแดงซีซั่นนี้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของคริสเตียน เอริกเซนซึ่งเขานะครับได้ออกมาระบุว่า ตอนนี้เขาเริ่มจะเข้าขากับบรูโน่ ฟ r นันเดสมากขึ้นแล้ว แถมยังมั่นใจนะครับว่าสามารถดีขึ้นกว่านี้ได้อีก พร้อมกับระบุนะครับว่าบรรดานักเตะทัพปีศาจแดงต้องทุ่มเท 100% เต็มทุกนัดครับที่ลงสนาม ไม่เกี่ยวว่าใครจะลงไปทำหน้าที่ก็ตามครับโดยคริสเตียน เอริกเซนนะครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรว่า ผมคิดว่ามันดีขึ้นทุกเกมเลยนะที่เราลงเล่น ก่อนอื่นเลยในช่วง 2-3 เกมแรก ผมคิดว่าผมน่าเล่นมาครบทุกตำแหน่งเลยนะในแดนกลาง ดังนั้นการได้เล่นตำแหน่งประจำแบบในตอนนี้ มันจึงง่ายต่อการพัฒนาการเล่นขึ้นด้วยล่ะ และผมก็คิดว่าในภาพรวมแล้วทีมของเรากำลังทำได้ดีมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเท่านั้น ทุกคนรวมถึงตัวสำรองด้วย ที่ต่างลงมาและก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทั้งนี้ในช่วงเริ่มต้นกับทัพปีศาจแดงนะครับเอริค เทนฮากจับเอริคเซนไปเล่นบทบาท false nine แต่ก็ค่อยๆขยับมาเล่นต่ำเรื่อยๆซึ่งเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาชอบลงมาปั้นเกมจากตรงกลางสนามมากกว่าโดยเอริคเซนนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมน่าจะเป็นนักเตะประเภทที่ชอบครองบอลกับเท้ามากกว่าเป็นคนวิ่งไปเก็บบอลนะผมชอบอยู่ใกล้กับบริเวณที่มีบอลและพยายามที่จะเป็นคนเปิดเกมขึ้นมาถึงอย่างนั้นก็ตามผมก็ยินดีเล่นทุกตำแหน่งที่ผู้จัดการทีมอยากให้ผมเล่นนั่นแหละถ้าวันไหนเขามองเห็นโอกาสในการจับผมไปยืนตำแหน่งอื่นบ้างผมก็จะเล่นตามที่เขาบอกนะผมไม่ใช่คนยึดติดกับตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งแต่ก็ใช่แหละตรงกลางสนามเป็นพื้นที่ที่ผมรู้สึกสบายใจที่สุด หลังจากนั้นคริสเตียนเอริคเซนนะครับก็ได้พูดถึงการประสานงานกันระหว่างเขากับบรูโน่ แฟร์นันเดสที่กลายเป็นอาวุธเด็ดในการเอาชนะอาร์เซนอลในเกมสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเอริคเซนนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าผมกับบรูโน่ แฟร์นันเดสเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเราเริ่มรู้แล้วว่าอีกคนชอบเล่นแบบไหนเราพยายามจะอ่านเกมและเป็นตัวเลือกให้กับกันและกันและเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็เป็นการประสานงานเพื่อทำประตูที่ออกมาสมบูรณ์แบบมากๆเราพยายามจะสื่อสารกันตลอดเวลาที่อยู่ในสนามนะถ้าใครเห็นช่องหรือว่าเห็นโอกาสเราก็จะตะโกนบอกกันเสมอแต่คุณทำแบบนั้นตลอดไม่ได้หรอกคุณแค่ต้องมีไอเดียแล้วก็อาศัยปฏิกิริยาเอาสำหรับผมนะนี่มันเพิ่งจะไม่กี่นัดผมยังพยายามที่จะเรียนรู้เพื่อนร่วมทีมของผมอยู่ทั้งตัวตนของพวกเขาและก็สไตล์ที่พวกเขาต้องการจะเล่นด้วยหลังจากนั้นคริสเตียนเอริคเซนนะครับก็ได้หวังว่าบรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดจะยังแสดงสปิริตความเป็นนักสู้ออกมาให้เห็นอย่างเต็มที่เหมือนเช่นสี่นัดที่ผ่านมาในศึกพรีเมียร์ลีกครับโดยเอริคเซนนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าในเกมกับอาร์เซนอลที่ผ่านมาบรรยากาศโดยรวมในสนามมันปลุกเร้ามากเลยนะทุกคนอินกับเกมสุดๆและในขณะเดียวกันผมก็คิดว่าวิธีการที่เราเล่นก็สื่อถึงแฟนๆได้ดีด้วยเช่นกันว่าเราต้องการทุ่มสุดตัวมากขนาดไหนกำลังใจจากแฟนบอลมันยอดเยี่ยมมากนะแฟนบอลของเราน่ะสุดยอดมากๆยิ่งในเกมที่เรากำลังนำอยู่ด้วยแล้วก็พวกเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ หลังจากนั้นครับคริสเตียนเอริคเซนก็ได้ออกมายกย่องคู่หูในแดนกลางอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับว่าตอนนี้ระหว่างเขากับสกอตต์แม็กโทมิเน่เริ่มเข้าขากันมากขึ้นแล้วครับกับการคุมแดนกลางสนามให้กับกองทัพปีศาจแดงแต่ก็ได้ย้ำนะครับว่าก็ยังมีอีกหลายจุดที่ยังต้องปรับปรุงอย่างไรก็ตามตอนนี้เขาก็มั่นใจว่าทีมมาถูกทางแล้วครับโดยเอริคเซนนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ทำได้ดีมากเลยนะผมคิดว่าหลายคนคงเห็นกันไปแล้วจากเกมการแข่งขันผมคิดว่าแรกๆเรายังต้องมองหากันและกันอยู่บ้างแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราเริ่มเข้าขากันมากขึ้นแล้วรู้สึกได้เลยว่าเขาควรจะอยู่ตรงไหนส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าได้รับคำแนะนำจากผู้จัดการทีมด้วยแหละเขามีตำแหน่งที่อยากจะให้เราเล่นอยู่แล้วอย่างแรกเลยก็คือเราต้องโฟกัสไปที่คู่หูของเราซะก่อนและในขณะเดียวกันเราก็ต้องโฟกัสกับตำแหน่งที่ผู้จัดการทีมอยากจะให้เราเล่นด้วยผมคิดว่าเราทำมันได้ดีเลยนะทั้ง2อย่างและยิ่งเมื่อทีมชนะมันก็ง่ายที่จะมองย้อนกลับไปและสร้างความมั่นใจให้เพิ่มมากขึ้นคุณลืมความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ทำไว้และจดจำสิ่งที่ดีไว้ก็พอมีอีกหลายอย่างที่เราต้องปรับปรุงนะแต่ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าเรามากันถูกทางแล้วล่ะ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกซึ่งฟันเดอร์เบกนะครับได้ออกมาพูดถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขากับการได้เป็นพ่อคน และนอกจากนี้ฟันเดอร์เบกก็ยังได้พูดถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในสโมสรแมนยูไนเต็ดนะครับกับการได้ผู้จัดการทีมใหม่อย่างเอริค เทนฮากซึ่งเขาก็พร้อมจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะเคยร่วมงานกับเทนฮากที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาแล้วก็ตามครับโดยดอนนี่ ฟันเดอร์เบกนะครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านยูไนเต็ดรีวิวว่า แน่นอนการได้เป็นพ่อคนคือความรู้สึกที่ดีที่สุดที่คุณจะได้มีแล้วนะ ซึ่งผมและแฟนต่างก็สนุกกับการที่มีลูกอย่างมาก พวกเรามีความสุขมากๆเลยล่ะที่มีลูกสาวเข้ามาเติมเต็มให้กับครอบครัวของเรา ส่วนการกลับมาที่แมนยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ผมตั้งตารอเลยนะ ผมทำงานหนักมากๆ ผมพยายามจะมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ ผมจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมาผมได้รับบาดเจ็บ มันทำให้ผมพลาดการลงสนามไปบ้าง และมันก็ส่งผลให้เห็นเลยในช่วงแรกของการปรีซีซั่น แต่ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นมาแล้วนะ และผมก็มีความรู้สึกในแง่บวกแล้วด้วย สำหรับเอริค เทนฮากผมมั่นใจนะว่าเขาจะไปได้สวยกับสโมสรอย่างแน่นอน ในแง่ของแนวทางการพัฒนาของสโมสร ในแง่ของสไตล์การเล่นที่สโมสรต้องการอยากจะเห็น เขาคือส่วนผสมที่ลงตัวสำหรับสิ่งที่สโมสรต้องการในตัวผู้จัดการทีมเลยล่ะ เราเคยประสบความสำเร็จร่วมกันมาแล้วก็จริงที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แล้วเราก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งที่นี่เพื่อเริ่มต้นบทใหม่ ความท้าทายครั้งใหม่ และก็แน่นอนว่าเราต้องการที่จะทำให้ได้แบบเดิมที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั่นแหละ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม